นะคะไปดูเรื่องของความพยายามในการช่วยกันแก้ไขปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำกันอยู่บ้างนะคะ อย่างเช่นที่อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ มีการนำข้าวสารพันธุ์พื้นเมืองค่ะ เปิดจำหน่ายให้กับประชาชน เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนแก่ชาวนาในภาวะราคาข้าวตกต่ำค่ะ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะที่สหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดนะคะ ได้มีการจัดโครงการสนับสนุนช่วยเหลือชาวนาค่ะ โดยการนำข้าวสารพันธุ์พื้นเมืองนะคะ คุณภาพดีจากเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกโดยตรง ในพื้นที่ค่ะผ่านสหกรณ์การเกษตร ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ในการที่จะเปิดจำหน่ายข้าวสารที่เป็นข้าวสารคุณภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยก็เปิดจำหน่ายกันที่บริเวณการจัดงานจังหวัดเคลื่อนที่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีการสัญจรกันไปที่อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา โดยนายสุพิษพงษ์จีนผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจังหวัดสงขลาบอกค่ะว่าสหกรณ์การเกษตรควนเนียงเนี่ยมีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ 4 ตำบลประกอบด้วยตำบลรัตภูมิค่ะตำบลบางเหรียงตำบลห้วยลึก และตำบลควนโส ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่กว่า 2,000 ครัวเรือนค่ะ แต่ว่าจากภาวะราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะราคาข้าวสารทำให้กลุ่มค่ะได้มีการเตรียมแก้ไขปัญหาในระดับประเทศร่วมกันกับสหกรณ์การเกษตรอื่น ๆ ในการจัดโครงการช่วยเหลือชาวนา โดยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร ของสมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ค่ะนำข้าวสารพันธุ์พื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าวสังหยดข้าวกล้องข้าวหอมมะลิ หรือหอมมะลิแท้ 100%ข้าวขาวระโนดบรรจุถุงค่ะในราคาถุงละ 5 กิโลกรัมจำหน่ายในราคาถุงละ 160 บาท เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางจำหน่ายข้าวสาร และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชาวนา ในภาวะราคาข้าวตกต่ำค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่ามีประชาชนให้ความสนใจ
ค่ะ
ไปอุดหนุนกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ